เปลี่ยนเนาะนั่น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  ขออนุญาตให้ดูความขี้บ่นนิดนึงนะ ขี้บ่นขี้บ่น
ค่อยๆหม่ำครับหม่ำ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 ครับ ระวังหกนะครับน้องพร้อมครับ Good morning ครับ กินนมครับ เฮ้ งอแงซะด้วย งอแงซะด้วย ฮัลโหล ไม่หก ไม่หกแต่หนูกินแรงมากเลยลูก แง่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  โอ้โอ้ไม่ว่าไม่ว่าใครว่าหนู ฮัลโหลสวัสดีฮะตอนเช้าครับ วิธีตอนเช้าจะเป็นคุณพ่อนะครับ ให้คุณพ่อได้พักผ่อนบ้าง นะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยกัน ซึ่งก็ ทำได้ไม่ดีเท่าคุณแม่ละ Mission Complete นะครับจ๋าลูก จ๋าลูก กินนมครับกินนมครับมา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  ยิ้มเหรอยิ้มเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้เห็นหน้านะขอป้อนนมก่อนนะ <laughs> ดูเท้าลูกผมไปก่อน มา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  มามาแม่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  ขออนุญาตให้ดูความขี้บ่นนิดนึงนะ ขี้บ่นขี้บ่น บ่นปะบ่นปะ บ่นปะบ่นปะอ่ะมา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  อ่ะมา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  มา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  น่ารักจังเลย เห็นไหมต้องช่วยกันนะฮะ ต้องช่วยกัน น่ารักจังเลย เห็นไหม มีอะไรก็ต้องช่วยกันอย่างนี้แหละเนาะเป็นครอบครัวโอ้ หนูกินหกหนูกินหก หนูดูดแรงลูกอุ้ยทำไมมีไฟวะ อ๋อไม่ได้มีไฟเหรอมันมีไฟเหรอไม่มีสิ มา โอ้ยทำไมเอาไฟออกยังไงอะ ทำไม่เป็นด้วย ไม่ได้เดี๋ยวไฟส่องหน้าลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นะอย่างนี้แหละไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ